สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่แถว ประชาราษฎร์บำเพ็ญเนาะ เราเดินมานี่เดินมาแบบ จาก <laughs> จากที่พักเดินมาแบบซอกเข้าซอกซอยไหนมาไม่รู้นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปสำนักงานเขตห้วยขวางนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้านะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็เลย เดินไปกันดีกว่าอุ้ย ร้านกาแฟเหรอ open ปะ open เอาอยู่ด้านในนู่นนะ นี่ร้านของกิน โอ้ ไทกูหลง นวดอุ้ยก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงเลื่อน นี่กินก๋วยเตี๋ยวก่อนไหม คนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวขอเดิน เดี๋ยวเราต้องเดินแบบ โอ้ อันนี้ซักผ้า ผมไม่เคยแบบ ไม่เคยมาไม่ได้มานานมาก ซอยนี้แบบเคยมาเมื่อหลายหลายปีก่อน นี่คือเราเดินแบบมาเรื่อยๆเดินลัดๆเลาะๆไปนะ เพราะว่าคนน่าจะเยอะไงถ้าไปวินมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าเนี่ยคนน่าจะเยอะ ก็เลยพากันเดินมาแล้วกันเนาะ มันก็จะได้แบบว่าเดินง่ายๆอันนี้เป็นแบบโรงแรมมะนี่โรงแรมมะเนี่ย นี่ทุกคนเดิน เดินมาออกซอยนี้ น่าจะเป็นประชารัฐบำเพ็ญซอยห้านะคิดว่า โอ้แล้วคนเยอะมาก เพราะว่าเขาเขตห้วยขวางอ่ะจะมาเลือกตั้งที่สำนักงานเขตหมดเลย คนเขาบอกว่าวันนี้ลงทะเบียนกันมาแบบเลือกตั้งล่วงหน้าก็ประมาณ สามหมื่นกว่าคน <laughs> ที่ดูในแบบสำนักงานเขตประกาศอะนะ เขาบอกว่า รีบมานะจ๊ะ วันนี้มาเลือกตั้งกันสามหมื่นกว่าคน นี่ประชาราษฎร์บำเพ็ญ เราเราต้องไป เราต้องไปเดินฝั่งนู้นนะมันถึงจะเย็นน่ะ แต่คนฝั่งนู้นก็เยอะนะ ทุกคนมาล่า มาเลอร์มาลู่ มาล่า เยอะแยะ ในประชาราษฎร์บำเพ็ญซอยเจ็ดเราออกซอยห้านี่นี่มีก็มีร้านกาแฟ นะ ประชารัฐบำเพ็ญซอยเจ็ด เดินนิดเดียวก็ถึงอุ้ย เราข้ามไหม <laughs> แต่เหมือนแบบ จะข้ามยากมากเลยรถเยอะมากวันนี้มีแบบร้านหม่าล่าเยอะแยะเลย จริงๆอ่ะตรงถ้าใครมา เอ็ม อาร์ ที ตรง เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางมันก็จะมีแบบ วินมอเตอร์ไซค์เนาะเยอะอยู่แต่ว่า เราคิดว่าแบบ คนน่าจะรอคิวเยอะเนี่ยคนก็เดินเข้ามาเยอะแยะเลยนะ เขาน่าจะมาเลือกตั้งล่วงหน้ากันเลยนี่ คนเยอะมากปกติมันก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ อุ้ยอันนี้ก็ร้านกาแฟ Coffee Coffee ดู <laughs> เดินเล่นกัน ไปเดินดูบรรยากาศกัน เนี่ยจะถึงแล้วอีกไม่ไกลเนี่ยตรงนี้ โอ้ อืม โอ้ โอ้ยแบบ ส่วนมากเขาเป็นร้านนะ ร้านหม่าล่าร้านชาบูกันเนาะ ดูนี่ มีแต่ภาษาจีน ในซอยประชารัฐบำเพ็ญมีแต่ภาษาจีนดูดูดิ อันนี้ก็ภาษาจีนภาษาจีนจีนหมดเลยนี่ โอ้ ดูดิ ภาษาจีนเยอะมากอ่ะไม่มีภาษาไทยเลยอ่ะ ดูฝั่งนู้นดิ ภาษาจีนเยอะมาก เฮ้ยจะถึงแล้ว เดี๋ยวเรากำลังดู โอ้โห ร้านอะไรอันนี้กรุ๊ปทัวร์ปะ บริษัททัวร์เหรอ หรือว่าไง อุ้ยนี่มีไอศครีมน่ารักจังเลย แต่มันเป็นแบบ ร้านจีนเหมือนกัน เยอะมาก เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ก่อน อุ้ยเนี่ยมีแบบร้านร้านข้าวแบบตามริมทาง เดี๋ยวมาหากินข้าวแถวนี้แหละ โอ้คนเยอะมากก็เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นก่อนนะทุกคนเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นก่อน อุ้ยร้านข้าวราดหน้า ร้านราดหน้า อันนี้อะไร นี่ เฮ้ยมากินข้าวอุ้ยคนเยอะอยู่นะอุ้ยข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง แซ่บๆเนาะ ทางนู้นมี ลูกชิ้นปลาโอ้ของกินเยอะมากร้านค้า นี่ถึงแล้วทุกคน ซอยนี้ปะเนี่ยประชาราษฎร์บำเพ็ญสิบสี่ เนี่ยเหมือนต้องเข้า เอ้าไม่ใช่วะ ต้องใช่ดิ เออคุณลุงเมื่อกี้เราจะเข้าไปด้านหลังสำนักงาน คุณลุงก็บอกว่า เข้าไปทางหลังก็ได้เข้าไปทางหน้าก็ได้ <laughs> โปโปงงโปโปบอกว่าลุงว่าอะไรนะ คุณลุงบอกว่าเขาไปทางหลังก็ได้เขาไปทางหน้าก็ได้ ภาษาแบบ ต่างชาติ <laughs> ภาษาบ้านเฮา คนเยอะจัง โอ้เข้ามาแบบ นี่ จริงๆไปทางหลังก็ได้นะไปข้างหน้าก็ได้แต่ว่า เราเดินไปข้างหน้าดีกว่าไปดูแบบบรรยากาศด้านหน้าด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำบรรยากาศด้านในเนาะก็คือให้ดูแค่ <laughs> เดินมานิดเดียวให้ให้ดูเดินโอ้โหคนเยอะมาก เยอะเกินวันนี้ สามหมื่นกว่าคนหน้าที่เขาแบบ ที่เขาบอกไว้อ่ะ โอ้นี่ไง ถึงแล้วเนี่ยสำนักงานเขตห้วยขวางทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเลือกตั้งก่อนนะ ก็เจอกัน ตอนนี้ บ่ายสองนะครับทุกคนเราก็เลือกตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะ ใช้เวลาไป ยืนรอไปประมาณสองชั่วโมง <laughs> คือไม่ได้ทำอะไรเลยยืนรอเข้าคิวเพื่อแบบรับคิวรับบัตรอะไรไปสองชั่วโมง แต่ว่า เราจะบอกว่าแบบ มีการโวยวายมีการลัดคิวกันเกิดขึ้น ที่ สำนักงานเขตห้วยขวาง เอ่อ ชุดที่สิบห้าชุดที่สิบห้านครราชสีมานครศรีธรรมราช ตอนที่เราคือเขาอาจจะมีแบบ feel ว่า แถวแรกจะเป็นเอาบัตรประชาชนแล้วก็ลำดับอะ ไปเซ็น แล้วก็ พอเซ็นเสร็จปุ๊บก็ไปแถวที่สองไปต่อแถวที่สองเพื่อที่จะไปรับบัตร ลงเลือกตั้งมันจะมีสองแถวทำแถวแรกเสร็จปุ๊บไปต่อแถวสอง อ่าแล้วก็ทำอย่างนั้นมาแล้วก็ยืนรอมาเกือบสองชั่วโมง สรุปก็คือ มันจะมีคนหนึ่ง ผัวเมีย มาถึงปุ๊บโวยวายผมไม่ต่อผมจะผมไม่ต่อผมจะลงตรงนี้แล้วผมจะไปใช้สิทธิ์เลยผมไม่ต่อไปรับบัตรแบบเนี้ยโวยวายโวยวายแบบผมจะลัดคิวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้องคนที่ทำก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ไม่ได้เขาก็เรียกผอ.มาคุยกันแล้วก็ยืนมองคือคิวเราอะ ตอนที่มีปัญหากัน ซันกำลังยืนรับบัตรละกำลังรับบัตรที่จะเซ็นชื่อรับบัตรไปกาในคูหาละก็คือไม่ได้ไม่ได้รัดคิวเราไงแต่ว่ารัดคิวคนอีกเป็นร้อยอะ แล้วคือเขาก็แบบมีเหมือนมันจะมีตำรวจกับมีผอ.ไหมเขาก็ไปคุยนู่นคุยนี่เราก็โวยวายผมจะไปธุระจะไปธุระรีบไปธุระ คือทุกคนมีธุระหมดเธอ ที่ทุกคนที่เข้ามานี่เขาก็มีธุระถึงเขาไม่มีธุระเขาก็รีบกลับบ้านหมด แล้วผลสรุปยังไงรู้ไหม เรากาเสร็จเราก็ยืนฉันยืนอยู่ตรงนั้นเลยยืนดูสรุปเขาได้เข้าไปเอาบัตร พอ เหมือนแบบยอมอ่ะ เหมือนเจ้าหน้าที่ยอม ให้เขาเข้าไปกา สรุปก็คือถ้าเราจะเอาอะไร อยากได้อะไรเราต้องโวยวายนะต่อไปอ่ะเพราะถ้าเราไม่โวยวายอ่ะเราก็จะไม่ได้ อันนี้คือถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงอ่ะ พอ ผอก็ออกมาบอกได้เลยเพราะว่าเรายืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็คนที่อยู่ตรงนั้นอีกหลายคนก็เห็น แบบไม่น่ายอมเลยอะ คือแล้วเรายืนมาสองชั่วโมงอะ เพื่อที่จะแบบว่าแล้วคนอื่นยืนรอกันสองชั่วโมงเพื่อที่ให้คนนี้มารัดคิวอะ เฟลมากไปไปหาของกินอร่อยอร่อยดีกว่า อ่ะตอนนี้เดินเข้ามาซอยเดิม เดี๋ยวเราจะไปนี่ เดินเข้ามาซอยนี้ โอ้มีร้านกาแฟร้านอะไรด้วยนะจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ อ๋อนี่มีแบบร้านกาแฟตรงนี้ด้วย น่ารัก น่ารักเชียว เข้าซอยเดิมนะทุกคน นี่มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ เออเขามีแบบเยอะอยู่นะ มีข้าวมีอะไรเนี่ย เต็มเลย นี่ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยวไก่ โอ้